พาคุณผู้ชมไปกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เร่งพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อการอุปโภคบริโภคและรองรับนักท่องเที่ยวรวมถึงกิจกรรมอื่นๆในอนาคตด้วยค่ะ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยทันทีที่เดินทางมาถึงนะคะ ก็ได้เข้าไปทักทายชาวบ้านอย่างเป็นกันเองค่ะ พร้อมกับกล่าวนะคะว่าวันนี้ตั้งใจมาที่จังหวัดภูเก็ต และก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อใช้เป็นการอุปโภคบริโภค รวมถึงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย ซึ่งจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็มีประชากรนะคะ ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน และก็นักท่องเที่ยวประมาณ สิบสี่ ล้านคนต่อปีนะคะ มีความต้องการในการอุปโภคบริโภคน้ำสำหรับประชากร และก็นักท่องเที่ยวในพื้นที่ประมาณ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี โดยมีการบริหารจัดการ อ่างเก็บน้ำในจังหวัดภูเก็ตนะคะ หรือว่าน้ำเพื่อการผลิตน้ำประปา มีปริมาณรวมถึง ยี่สิบจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีค่ะ ทำให้ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นการสนับสนุนน้ำเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปาเท่านั้น ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของทุกคนในกิจกรรมของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังติดตามการแก้ไขปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ตและรับฟังปัญหาจากพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่นะคะอีกทั้งมอบหนังสือสัญญาเช่าเพื่อกิจการสนับสนุนเกี่ยวเนื่องให้กับบริษัท อาร์ อี คิว Water Services จำกัด กิจการผลิตน้ำจืดสำหรับอุปโภคบริโภคในจังหวัดภูเก็ตมอบกล่องบรรจุภัณฑ์โครงการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรให้แก่กลุ่มแปลงใหญ่สับปะรดภูเก็ตโดยกรมส่งเสริมการเกษตรมอบปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพสารเร่งของกรมพัฒนาที่ดินและมอบเงินอุดหนุนโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการประมงจำนวนสามชุมชนเพื่อพัฒนาและต่อยอดอาชีพประมงให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็รับปากชาวบ้านว่าจะเร่งดำเนินการให้ทั้งเรื่องการเปลี่ยนโฉนดที่ดินสปก.ที่จะเริ่มในปี หกสิบเจ็ด การแปรรูปและเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าของจังหวัดกระบี่เช่นสับปะรดส้มควายและในขณะเดียวกันค่ะก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านทั้งสามอำเภอเพื่อให้ทราบถึงปัญหาที่ชาวบ้านต้องการให้แก้ไขจริงๆทำให้บรรยากาศการพบปะพูดคุยกับชาวบ้านเป็นไปอย่างกันเองค่ะ
คือปัญหาของพี่น้องชาวภูเก็ตทั้งสามอำเภอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องที่ดินนะครับเพราะว่า บริบทของเมืองมันเปลี่ยนไปกลายเป็นชุมชน นะที่ดินที่เป็นที่ดินของรัฐนะครับ ที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับก็ชาวบ้านก็เรียกร้องว่าให้ ให้ทำอะไรให้มันชัดเจนในส่วนของสปก.เราก็จะทำชัดเจนนะครับไม่ชัดเจน มีพี่น้องยังเข้าใจผิดว่าสปก.ภูเก็ตไม่สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ไม่ใช่นะ เราเราทำเป็นมาตรฐานในเรื่องของแหล่งน้ำก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องชาวภูเก็ต เรามีอ่าง นะครับที่มีปริมาณน้ำทั้งหมดเฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบล้านลูกบาศก์คิวลูกบาศก์เมตรเนี่ยซึ่งมันไม่เพียงพอ นะครับซึ่งพี่น้องผู้นำท้องท้องถิ่นท้องที่ก็เสนอว่าจะต้องมีการหาแหล่งน้ำอื่นภูเก็ตบริบทเป็นเหมืองเก่านะครับเราอาจจะต้องขยาย ใช้พื้นที่เหมืองเก่านะครับมาเป็นแหล่งรวมน้ำแล้วก็กระจายให้สำหรับการบริโภคอุปโภคบริโภคต่อไปนะครับ